ผลผลิตทำรายได้งามที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพต่อเนื่องมากว่า สิบ ปีครับเป็นสละอินโดยุคใหม่ครับใช้นวัตกรรมรากคืนชีพกลายเป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ครับที่ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้าด้วยกันที่จังหวัดนครพนมครับ ผลสละอินโดของสวนในพื้นที่ ห้า ไร่กลางตำบลหนองย่างชิ้นอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับของนายประยงมีรัตคำหรือว่าพี่เสือเจ้าของสวนสละอินโดครับตอนนี้คัดเกรดอย่างมีมาตรฐานนะครับแบ่งเป็น สาม ระดับได้แก่เกรด เอ ลูกใหญ่ครับ สิบสี่ ลูกต่อ หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ยก็ขายกันกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเกรด บี ขนาดกลางนะครับมี สิบแปดถึงยี่สิบสอง ลูกก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วก็เกรด ซี ขนาดเล็กนะครับ ยี่สิบห้า ลูกต่อ หนึ่ง กิโลกรัมราคา หนึ่งร้อย บาทแต่ทุกขนาดนั้นนะครับได้รสชาติหวานอร่อยคงที่เหมือนกันหมดนะครับหวานถึง สิบแปด บริกซ์ เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้สวนสละอินโดครับให้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงกว่าทุกปีครับด้วยการลดใช้สารเคมีลงถึงร้อยละแปดสิบนะครับแล้วก็นำนวัตกรรมที่คิดค้นปรับใช้เองนะครับอย่าง Reborn Root Ecosystem ดับเบิล อาร์ อี หรือว่าระบบชักนำให้เกิดรากใหม่ครับช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดินแล้วก็การกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชนะครับก็ทำให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นแต่ว่าต้นทุนลดลงด้วยครับช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศในสวนให้กลับคืนสู่สมดุลตามธรรมชาติด้วยครับ
จุดเด่นของสวนเลยนะครับคือเป็น ระบบ Reborn Root นะครับ Reborn Root คือการชักนำให้เกิดรากใหม่นี่แหละครับระบบตัวนี้แหละครับที่ช่วยให้ผมเพิ่มผลิตได้มากขึ้นนะครับจากการเรียนรู้จากการทดลองในหลายๆอย่างนะครับก็มาเจอระบบนี้นะครับที่ช่วยให้เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนในการใช้สารเคมีนะครับถือว่าเป็นระบบที่สุดยอดใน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 วงจรของสวนนะครับแต่ระบบนี้นะครับเป็นระบบที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับแต่ส่วนมากนะครับคนส่วนมากลืมมันไปหมดแล้วนะครับระบบ Reborn Root คือถ้าเป็นภาษาอีสานภาษาเกษตรคือเป็นระบบที่ลอกเลียนแบบธรรมชาติ
นอกจากผลิตเชิงพาณิชย์นะครับสวนสละอินโดยังได้รับการยกระดับให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรโดยจัดตั้งฐานเรียนรู้ต่างๆสำหรับคนที่สนใจครับอย่างเช่นฐานการแยกหน่อด้วยระบบควบแน่นการทำปุ๋ยหมักคุณภาพสูงครับและก็การผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้แก่เกษตรกรในชุมชนด้วยกัน
การใช้นวัตกรรมในเรื่องของกระบวนการผลิตต่างๆนะครับ ตัวนี้นะผมมองว่ามันมันมีความสำคัญที่จะให้เกษตรกรนั้นเป็นเป็นจุดเรียนรู้นะครับ แล้วก็ขยายผลไปสู่เกษตรกรในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ ตำบลหนองย่างชิ้นหรือว่าในจังหวัดนครพนมนะครับที่กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกไม้ผลนะครับ มีการใช้ระบบนวัตกรรมนะครับ ตัวนี้นะครับไปเพิ่มผลผลิตแล้วก็คุณภาพในการผลิตไม้ผลเพื่อที่จะมีคุณภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกอย่างก็คือในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีนะครับ แล้วก็ คืนสมดุลในเรื่องของ ระบบนิเวศธรรมชาตินะครับแล้วก็ในเรื่องของธาตุอาหารต่างๆนะครับเพื่อเพื่อที่จะไปสู่ในเรื่องของการทำการเกษตรแบบยั่งยืนในอนาคตได้
สำนักงานเกษตรยังมองว่าหากเกษตรกรสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและก็องค์ความรู้เหล่านี้ได้อย่างกว้างขวางนะครับจะเป็นก้าวสำคัญของการทำเกษตรสมัยใหม่ที่ยั่งยืนซึ่งทางสฟก.ตำบลหนองย่างชิ้นก็จะเป็นศูนย์กลางสำคัญผลักดันแนวทางนี้ต่อไปนะครับ เจ้าของสวนก็ใช้เวลากว่า สิบสาม ปีครับคุณผู้ชมพัฒนากว่าจะได้เป็นสวนที่เป็นต้นแบบในการเรียนรู้แบบนี้แล้วก็ยังยึดแนวทางตามโมเดล บี ซี จี โมเดลเพื่อยกระดับทางเศรษฐกิจแล้วก็รายได้ของเกษตรกรอย่างยั่งยืนด้วยครับ